นี่ก็ จะค่อยแตก
สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้จะพาเพื่อนๆมาชมบอนกระดาษด่างฟาร์มของเฮงเฮงสตอรี่ <laughs> เฮงเฮงสตอรี่ จะพาวันนี้จะพามาดูราคาเขานะคะราคาขนาดนี้เท่าไหร่คะแม่บีต้นใหญ่นี่นะคะต้นนี้
ต้นนี้นะคะสามถึงสี่พันบาท
สามถึงสี่พันบาทเขาจองแล้วใช่ไหมคะ
จองแล้วค่ะ
พรุ่งนี้ส่งใช่ไหมอันนี้โอนเงินโอนเงินเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะ โอนเงินเรียบร้อยค่ะ
แล้วแล้วนางนี้เท่าไหร่คะเนี่ย
ตัวนี้นะคะประมูลอยู่ที่ สามพัน ถึง สี่พัน แล้วแต่ความพอใจนะคะตัวนี้
ค่ะ ต้นนี้ประมูลแล้ว
ปิดไปแล้วที่ สามพันหนึ่งร้อยห้าสิบบาท
ค่ะ ต้นต้นนี้ปิดไปแล้ว สามพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทโอนพรุ่งนี้นะคะเพื่อนๆนี่ค่ะคือวันนี้เราทำคลิปวันที่
วันที่
เท่าไหร่นะแม่บี
วันนี้วันที่สิบเก้า
วันที่สิบเก้ากรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ต้นนี้คือปิดไปแล้ว สามพันหนึ่งร้อย แล้วนางพี่พี่นี้เท่าไหร่นะคะ
ตัวนี้ สี่พัน รวมส่ง
สี่พัน รวมส่งแล้วนะคะจะส่งพรุ่งนี้อันนี้ก็คือปิดไปแล้วนะคะคือตอนนี้คือ
ตัวนี้ต้นเป็นบอน
นางชื่ออะไรนะคะ
บอนหูช้างด่างเหลือง
อันนี้บอนหูช้างด่างเหลืองราคา
กระแสกำลังเป็นกระแส
ตอนตอนนี้คือกระแสกระแสแรงคือแพงที่สุดใช่ไหมคะต้น
แรงมาก
ค่ะถ้านางนางเท่านี้เท่าไหร่คะนี่ราคาถ้านางอยู่ต้น
ถ้าถ้าตัวนี้มันมันยังไม่โตเต็มที่มันก็อยู่ประมาณ แล้วแต่ความพอใจของลูกค้าก็
ค่ะ
ถ้าขายก็ประมาณ สามสี่พันห้าพันได้
เนี่ยเป็นราคาที่แปลกมาก
แรงมาก
สำหรับเราไม่เคยนะคะ
สามพันสี่พันห้าพันมันแล้ว
สามพันถึงสี่พันนะคะ
ราคามันอยู่ขึ้นอยู่กับลาย
ค่ะ ค่ะราคาขึ้นอยู่กับลายนะคะเพื่อนๆคือสองนางนี้คือ
ลายด่าง ถ้าลายสวยด่างสวยก็แพง
คือค่ะ ค่ะคือคือสองนางนี้คือปิดไปแล้วนางนี้ปิดไปสามพันหนึ่ง นางนี้ปิดไป
สี่พัน
สี่พันค่ะนี่คือบอนกระดาษด่างนะคะเพื่อนๆค่ะ
มันจะแพงกับลาย
ค่ะ จะแพงกับราคาลายราคาจะแพง จะขึ้นอยู่กับลายนะคะ
ขึ้นอยู่กับลาย ตัวนี้มีอันนี้เขาเรียกหูช้างด่างเหลืองจะเป็นด่าง
อันนี้หูช้างด่างเหลืองนะคะนะเพื่อนๆเนี่ยหูช้างด่างเหลือง นี่ก็บอนกระดาษด่าง เนี่ยเห็นไหม
เป็นลูกลูกของตัวนี้
อันนี้คือลูกนะคะเพื่อนๆแยกแยกแรกออกจากแม่นี่ใช่ไหมคะ
ลูกอันนี้ต้นแม่อันนี้คือต้นตั้งแม่
นี่นี่คือแม่นะคะ
ตัวนี้มีอีกต้นลูกตัวหนึ่งแต่ยังไม่แยก
ค่ะ นี่คือแม่แล้วก็แยกออกมา
อืม
นะคะ ใครที่อยากจะเลี้ยงนะคะเพื่อนๆ <laughs> ราคาก็ สำหรับเราไม่เคยเลี้ยงก็ถือว่าสูงสักหน่อย
แม่ แม่ถ่ายดูลายใบนี้สวย
นี่ สวยมากนะคะเพื่อนๆเป็น เป็นพืชมงคลเป็นไม้ประดับมงคลไม้กระถางนะคะแล้วก็มีฤทธิ์ทางยาด้วยนะคะเพื่อนๆผู้ บอนกระดาษด่างนี้จะมีฤทธิ์ทางยาด้วยนะคะ สวยไหมเพื่อนๆสวยไหมคะ ลายสวย เขาจะมีฤทธิ์เขาจะมีฤทธิ์ทางยาด้วยนะคะ จะ ใบก็เป็นยาเง่าก็เป็นยานะคะ
จะมีหัว
จะมีหัวแล้วเขาจะมีดอกด้วยนะ
มีดอกด้วย
ค่ะจะจะมีดอกด้วยถ้าต้นสูงสูงมากนะคะเพื่อนๆสูงถ้าต้นใหญ่เต็มที่นี้ก็จะสูงประมาณ
ต้นนี้ โน่นบอก มันไม่เข้ามันหัวค่ะ
เมตรครึ่งถึงสองเมตรใช่ไหมแม่บี
ค่ะ
ต้นนี้ก็ใช่ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะที่เป็นตัวตั้งแม่
นะ นางนี้ก็ใช่ค่ะเป็นต้นแม่ เป็นต้นแม่แต่ไม่ใช่แม่ที่เติบโตจริงๆนะคะถ้าแม่ที่เติบโตจริงๆนี้จะจะสูงเมตรครึ่งถึงสองเมตรนะคะเพื่อนๆแล้วทีนี้จะมีดอก นางนี้ก็ใช่ใช่ไหมแม่บีต้นนี้ก็ใช่ใช่ไหม
ต้นนี้ไม่ใช่บอนกระดาษ
อ๋อต้นนี้ไม่ใช่บอนกระดาษนะคะเพื่อนๆ
ใช่ใช่ใช่
ใช่ไหมอ๋อใช่ใช่ค่ะใช่นะคะใช่
ที่ลาย
ค่ะเป็นของลูกสะใภ้ค่ะ เล่นแม่เฮงเฮงสตอรี่กำลังเล่นบอนด่าง นะคะเพื่อนๆค่ะตามกระแสค่ะตามกระแส การการขยายพันธุ์ของของของบอนกระดาษด่างนี่นะคะเพื่อนๆการขยายพันธุ์ของบอนกระดาษด่างนี้จะขยายพันธุ์ได้ ได้ได้จากการเพาะเมล็ด กับกับ กับ เพาะเมล็ดขยายพันธุ์ทางเมล็ดกับแตกหน่อค่ะ กับแตกหน่อแต่มีผู้ที่ชำนาญนะคะ มีผู้ที่ชำนาญเขาขยายแบบเนื้อเยื่อนะคะ เพื่อนๆขยายเนื้อเยื่อก็ได้ค่ะ คนที่ชำนาญแต่เราไม่ชำนาญแล้วก็ขยายแบบแตกหน่อนะคะเหมือนนางนี้เขาเนี่ยเห็นไหมกำลังออกหน่อนะคะ เนี่ยหน่อเล็กก็จะแบ่งออกมา ค่ะ เป็นที่ ราคาแพงสำหรับคนที่เล่นบอนกระดาษด่างนะคะเพื่อนๆค่ะ ราคาแพงมาก เนี่ย ต้นนี้ปิดไปสามพันหนึ่งนะคะเพื่อนๆเนี่ยสามพันหนึ่ง ค่ะ นี้สี่พันห้าเราทำคลิปวันที่สิบเก้ากรกฎาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่คือราคาตอนนี้นะคะที่ฟาร์มเรา ฟาร์มแม่เฮงเฮงสตอรี่ค่ะ เนี่ยปิดไปสามพันหนึ่ง นี้สี่พันห้านี่คือเรื่องจริงนะคะโอนแล้วพรุ่งนี้จะไปส่ง ไปรษณีย์ค่ะ นะคะเพื่อนๆค่ะพาเพื่อนๆมาดูถ้าใครอยากเลี้ยงนะคะ ก็พอตามทัน <laughs> ก็พอตามทันนะคะถ้าใครอยากเลี้ยงก็พอตามทัน ค่ะ เป็นไม้ที่ทำเงินนะคะถ้าใครมีอยู่ก่อนแล้วนะ ถ้าใครมีอยู่ก่อนแล้ว มีหลายชนิดค่ะแต่ตอนนี้บอนกระดาษด่างฮือฮา ค่ะพี่พรก็เลยเอามาให้เพื่อนๆดูอีกรอบหนึ่งนะคะเพื่อนๆนะคะนี่คือราคาเขาเลยนะคะ ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่พรด้วยนะคะค่ะ ถ้าใครจะตามก็ทันอยู่นะคะเพื่อนๆถ้าอยากเลี้ยงนะ ราคาไม่ตกมีแต่ขึ้นไปทุกวันแต่เราต้องเริ่มจากน้อยๆก่อนนะคะเพื่อนๆเริ่มจากน้อยๆก่อนค่ะ วันนี้ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะสวัสดีค่ะ